โอ้ยเปิดผ้ามาพี่น้องเอ้ยคืมผ้าคืมผลเนาะคือเก่า เปิดผ้ามามื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็แปลกหูแปลกตาเด้อเนาะคนก็สิหลายแน่เนาะมื้อนี้เนาะ โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หรือว่าป้าลุงอาเบิดสุชนว่าสิเป็นทั้งคนภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับกับสู่ช่องสาวดวงวันนาคือเก่าเนาะพี่น้อง โดยวันนี้สะดวงกะพาพ่อพี่น้องลงมา เลาะตลาดเนาะพี่น้องเนาะ เลาะตลาดชุมชนบ้านสะลวงเนี่ยเนาะชาวบ้านโคกสะลวงเนี่ยเนาะวันนี้สะดวงก็ลงมาหาซื้อแนวกินกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิออกให้ออกหน้าก็ บ่มีแนวกินเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันตลาดนัดแน่สะดวงก็ลงมาหาซื้อกับข้าวกับน้ำนี่แหละเนาะพี่น้อง ก็สิมีมื้อวันคานกับมื้อวันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะอาทิตย์หนึ่งมีสองมื้อ มื้อสะดวงก็มาหาซื้อเนี่ยเดี๋ยวสะดวงสิพาพี่พน้องไปเลาะเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าขายหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงยามนี้ก็โอ้ยเขาเจ้าก็ลำไห้ลำหน้าก็อึดในอยู่ในกินเนาะพี่น้อง ผู้ใดมีหลายคนก็ไปหาแนวค้าแนวขายเนาะผู้ใดน้อยคนก็คือว่าเนี่ย มุ่งหน้าแต่ลำไห้ลำหน้าไปเดี๋ยวสะดวกสิพาไปเลาะเนาะพี่น้องเนาะ จ้าขายหลายอย่างแน่ๆพี่น้องเลย เป็นหมักแตงหมักพริกเนาะเป็นผักอย่างเงี้ยหลายอย่างหลายแนว
ทำงานกินกว่า
ยังป้าซื้อหอยบ่
บ่ได้ซื้อหอย10,000กีบจ้า
มิ หอยจูบบ่
หอยจูบ
เออยัง
10,000
ซื้อหอยพี่น้อง
ซื้อแล้วใส่แกงแซ่บๆเอาจ้าสบายดี
สบายดีเด้อ ป้าซื้อยังซื้อบวบ
ซื้อบวบ
เมื่อแกให้กบน้อยบ่
ต้องบัวน้อยได้ใส่แก้วกบเริ่มมัน5,000กีบจ้า
ได้พอน้อย ซื้อหอยหอยจูบอ่ะ
หอย10,000กีบมะเขือ10,000กีบ มักบวบ5,000กีบ
อ่ะสอนหอยยามันทุได้ เอามาเขือได้ซะ
มะเขือ5,000กีบ
เอามาเขือพ่อมา
บ่มะเขือหอย 10,000กีบนะคนย่างได้
สงสัยขายให้เจ้าแพง
บ่แม่นมะเขือได้
อ่อนยังอ่อนเลยเนาะ
หอยได้ 10,000 กีบนะ
เห็นมันหมากน้อย
เอาตัวอะไรวะ
เอาตัว
ใจ
เอาหมากใหญ่สิ
หมักไงมันยังบ่แก่วะ อ่อนอยู่เนาะ
บ่ได้แก่ผู้หามา
เออแม่นเยอะเลยคนละทะแน่ๆนะ
หอยใส่เนียนมะเขือ
เด้หอยก็มาเขือพี่น้องเลย
ขอบใจ
ไปเลย เนี่ย โอ้ไปทักทายสติว่าเนาะเปิดขายอย่างเด่นเนาะบ่ได้พอกันแต่ลนได้สบายดีนะสติ บ่ได้เห็นหน้าแต่ลนเนาะหน้าขาวมันเว้น
นะคะ
<laughs> บอกสูตรให้ก็ใส่ยังจันน่ะ
หน้าเด้ดำหน้าเด้แน่ใส่แถวนี้นะคะ
โอ้นี่พอพี่น้องเลยก็พอจังหน้าคนยกขาวเนาะ
ทางเครื่องสำอางแน่ต้องหนาขาว
เดี๋ยวบ่ดำนาเจ้าน่ะ
ยังอยู่
<coughs> ค่อยยังค่อยกัน เดือนเก้าพู้นแหล้ว
ว้าเจ้าหน้าหลายเนาะ
แม่นยังสองวอนคือท่านได้ไป ขายหลายอย่างแง่ข้าวผัดบ่มีเนาะ หลานเพิ่นว่าอยากได้ข้าวผัดอยู่ เบิ่งชื่ออันนี้แหละพัดมีกับซอยเพิ่นเบิ่ง สิพัดมีซอยสติบก่อน ไปขายดีเนาะเพิ่นหาเงินเก่งเราเพิ่น
โอ้ยคือกันนั่นแหละ
ก็ขายออนไลน์เอาจ้า
หาพอได้ซื้อกิน
เข้าใจเข้าใจ มาอุดหนุนซอยสติบพี่น้องเลย จ้ะ แล้วก็มาหาซื้อแนวกินเนาะพี่น้อง
ใช่นี่คือตื่น
ยังข้าวผัดบัดนี้ซื้อข้าวผัดให้หลานก่อน
วันหนึ่งแต่ไรนางแล้วกูจะไป
150,000ทั้งรถทั้งลำไปรถ150,000
ข้าวผัดเท่าไหร่น่ะ เท่าไหร่เนี่ย
ได้ให้ข้าวผัดตู7,000
เจ็ดอะบ่ ซื้อข้าวผัดมาให้หลานก่อน อ่ะเอาอันนึง
เคยทอนไหม 140,000
ได้ดู
ฮะ
ได้หรือเปล่า
ยัง เดือนเก้าพู้นแหล้วเฮาก็ ยังทุ่งใต้ทันได้ไป ทางนานี่ยังบ่มานาตัวเบิ่งอะ หลายคนอยู่คือว่าได้แยกไปแยกมันไป
เออแม่
เอาใส่ถุงเขานี่
ไม่ได้เคยถุง
โอ้โหพี่น้องเอ้ย ทอดขนมกล้วยแต่ขายดีขนาด ยังมักสิดีให้ครับบ่
นี่ข้าวเหนียว
ที่ข้าวเหนียว ทอน3,000
ก้อยหนังมั้ย
ว้าวคนกำลังเริ่มทยอยลงมาแล้วพี่น้องมาซื้อในอยู่ในกิน
แล้วใส่กล้วยทอดกล้วยแทดนะ อันนี้กล้วยทอดเป็นยังคือทองเป็นแท่งแห่นะ
เก่าคนก็มาขายหลายเนาะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ปานใดนี่ห่านบ่ได้มาก็มี เดี๋ยวสะดวกสิไปหา แม่ก่อนเนาะ ถามว่าเพิ่นซื้อหมักเพชรแล้วบ่เนาะบางเทื่อสะดวกซื้อแม่ก็ซื้อก็มันสิหลายกินบ่เบิด โอ้ยเฒ่าแม่สะดวกก็เพิ่นก็ขายเปลือกไม้เนาะพี่น้องเนาะคนเฒ่าหยังเคี่ยวหั้นแหละ เอ้ยเพิ่นก็ได้ขายอยู่ได้แหละ ขายผู้ขายเปลือกไม้ <laughs> ถ้าแม่สะดวกก็
ปุ๊บอย่าใส่ขมากเนาะ
พระเจ้าก็มาซื้อซอยแม่สะดวกเนาะ
แต่เราใส่ดำเกี่ยวหรือน้าแดงเหรอเกี่ยวค่ะ
วันนี้แล้ว
เพิ่นขายเปลือกไม้อันผู้เฒ่าเพิ่นเคี่ยวให้พ่อพี่น้องเลยนี่
เอาเงินเฮาเด้อ เงินเฮามือนั่นเด้อ
มื้อนี้ก็
3,000 บาท
พวกแม่ค้าก็บ่มาขายหลายปานใดเนาะแต่เก่าวันค้านเดี๋ยวสิหลายแน่พ่อพี่น้องเอ้ย บางห้านก็บ่ได้มาเนาะบางห้านก็มา ครับผม ป้าพี่น้องไอ้หุ่ม แนวกินเนาะอาหาร นะ เป็นสิ้นหมู หลายอย่างหลายแนว
ติดซองบ่ได้เลย เอาหมดแล้วนะเอายังประตูบ่
สะดวกก็ซื้อโครงไก่กันเนาะพี่น้อง
เอาแล้วไก่นี่บอกคนไก่
โครงไก่โลเท่าไหร่
อ่านสัก8,000
อ๋อขึ้นแล้วเนาะ
เอาอยู่ตลาดก็สัก8เลย
มันน่าเศร้าฮะ
ยับขึ้นยับลงตามเรทก็จะส่งให้เด้อ
เดทมันขึ้นแต่ละมือเนาะ
แม่นเครื่องมีจริงคือเมื่อ
เดทบ่คือกัน
ได้คงที่เฮาก็ขายคงที่
เอาโลนึงเด้อเด้อ
เด้อเด้อ แสนหาคือเก่า ไปเอาเด้อเด้อสิตื่มให้เด้อ แป๊บหนึ่งเด้อนางเด้อ
ได้ขายดีขนาดเนาะ
80,000กีบเด้อ
28
เดี๋ยว
น้องพี่น้อง
อันนี้
มาซื้อข้าวเดียว
เอาเลยนางเนาะ30,000
ฮะเอา
30,000
28
โลหนึ่งกรัมได้หล่ะบ่เอาเลยบ่ จะทอนเงินไง
30บ่น่ะ
แม่น เอาบ้านข่อยเด้อเพิ่นสิกิน เนื้อเอาขึ้นเลย
บาโลหนึ่ง28ต่อ30เนาะพี่น้อง
กายได้นี่6กรัมโลนึงบ่
นั่นไงเพิ่นว่า
60,000ได้นี่ได้เบิ่งกันเด้อได้คืนเงินให้เพิ่น
ฮะ
โอ้เนี่ยเอาเอ้ย 30
นี่ได้เป็นทีร้อยพี่น้องเลยโครงไก่ รอคิวกันเนาะได้ขายดีขนาดเพิ่น สะดวกก็ได้แล้วพี่น้องเลย โครงไก่เมื่อใส่ผัดกะเพรา เบิ่งถามแม่เพิ่นกะ แม่สบายดีเด้อ
สบายดี
ได้ขายดีบ่เด้น่ะซื้อโครงไก่
ขายเนี่ย
สิเมื่อผัดกะเพรากิน จะซื้อเพชรอะติ
เออชื่ออะไรนะ
ดีแต่เฮาบ่ซื้อเนาะ เพิ่นก็ขายนั่นพ่อพี่น้องเลยขายเปลือกไม้อย่างนี้แหละของผู้เฒ่าเพิ่นเคี่ยวนี่แหละเด่นลูกค้ามาได้พอ เพิ่นก็ได้ขายดีอยู่เนาะ พวกผู้เฒ่าบ่ได้เพิ่น พวกผู้เฒ่าเพิ่นอยากมาซื้อ <laughs> มาซื้ออัน เพิ่นเคี่ยวเปลือกไม้นี่แหละ คนบ่ค่อยมีปานใดเนาะมื้อเนาะ ห้านนี่ก็บ่ได้มาเนี่ย
คนจะ
น้ำมากได้แม่เอ้ย ไปตึกปลาอีกเด้อมื้อนี้
เงินชุ่มเนี่ย เนาะ
เมื่อต่างเอา น้ำหมากล้นข้างหน้าอีกเด้อ
เล่นเลย
แม่นเปื้อตึกปลาเอาละ ออกไว้ออก ช้ำมื้อนั้นกลัวมื้อนั้นจักกำลังมาได้ไหมเอ้ย ฝนตกกะเปื้อนเนาะพี่น้อง ไปจอดบ่สวนมันน่ะ งามซะเนาะ ฝนตกกะเปื้อนเนาะพี่น้องเอ้ยว่านี่กะดินเบิดมือเนาะ คนยังเริ่มทยอยลงมา เออสาย
แต่ว่า
ขายหลายอย่างแนวหมักแตงหน่อไม้ผัก หมักถั่วยามเนาะพี่น้อง ไม่ยัง มันนี่คนก็บ่อยากหลายเนาะ เจ้าวันค้านหลายหลายพี่น้องหลายกว่าวันประหัส ทางก็อยากเปื้อนเนาะฝนตกลิ้น มื้อนี้ก็คือสิตกอีกพี่น้องมืดครึ้มมาเด้อมื้อนี้ก็น้ำมากคือเก่าเนาะน้ำออกแกงคือเก่ามื้อนั้นก็โอ้ยท่วมเบิดแถวนาสะดวง มื้อนี้ก็คือสิท่วมเนาะเพราะว่าสะดวงตื่นมาก่อนสิลงมาตลาดนั่นนี่ก็ซองเบิ่งเต็มพะเบ้อพี่น้องเอ้ย สงสัยน้ำกำลังพร้อมมาเนาะ โอ้โหไม่ขาดหลายห้านเติบมันอยู่พี่น้องเลยนี่ ว่างเปล่าอยู่เนาะ โอ้ยเปิดผ้ามาบัดนี้เนาะพี่น้องส่งให้ตรงหน้าพอ น้ำก็ออกอีกแล้วเนาะ น้ำออกแกงอีกแล้วพี่น้องเลยน้ำกำลังมาบ่เนาะ ยังหน่อยกลัวมื้อนั้นอยู่สงสัยนี่น้ำกำลังมาเนาะพี่น้อง เตอน้ำมากน้ำออกแกงอีกพี่น้องเลย น้ำกำลังมาผู้เดี๋ยวเพิ่นขับเพิ่นเบิ้นอยู่นี่ สิลายกลัวมื้อนั้นจักเนาะ น้ำกำลังมาพี่น้องเลย ขึ้นผ้าขึ้นผลก็คือเก่าน้องเนี่ย ว่านี่ก็ตกลิ้นเบิดมือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เว้นฮอดตะเวนเนาะพี่น้อง เว้นฮอดตะเวนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่มืดผ้ามืดพล อ๋อพี่น้องเอ้ย มืดขึ้นผ้าขึ้นพล สะดวกก็หาสิมาแต่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะ มา ซื้อในอยู่ในกินอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกินเนาะสะดวกก็สิออกหน้ากะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้พี่น้องแต่ก็วันคานก็หลายเนาะ ตลาดนัด ชุมชนบ้านสะดวงก็สิมีสองมื้ออาทิตย์หนึ่งวันคานวันประหัสเนาะพี่น้องเนาะ มันคานนี่ก็สิได้ขายดีกว่าเนาะพี่น้องเพราะว่ามันว่าหลายมื้อ เพราะว่า หลายมื้อมันเป็นประหัสดอกบามื้อเดียวพี่น้องเลยเพื่อเขาเจ้าซื้อนี่อยู่นี่กินมาพริกพายก็เหยียกย่างเนี่ยเนาะ เพื่อฮอดวันประหัสจะหาฮอดวันคานก็อยาก ก็อยากอัน บาหลายมือแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่หัวพี่น้องเลยวันนี้สะดวกก็สิออกหายออกหน้าแล้วเนาะอันนำที่ออกแกงทางบ้านเด้อเนาะทางนาสะดวกก็สิช่วยพี่น้องสิได้ฮอดเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สะดวกก็สิได้ลำลาไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามชมคลิปสะดวกเนาะถ้าสะดวกบ่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อน้องไปพบพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี